พาไปเจอเมนูเด็ดที่ตอนนี้ GAGA มีขายแค่สาขาเดียวเท่านั้นว่าทำไมคนมุงเยอะขนาดนี้
ก็
นี่เลย Specialty Tea จะสั่งเป็นชาใสหรือลาเต้ก็ได้ ตอนนี้มีแค่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวเท่านั้นนะ และแน่นอนทุกแก้วมีเครื่องแน่นแบบจุกๆ ตามสไตล์ GAGA แก้วแรกพาสั่งเป็นชานมทับทิมสยามเบอร์รี่ ความหอมของชาทับทิมเข้ากับเบอร์รี่ได้ดี สั่งหวาน 50 หวานกำลังดี ดูดเข้าไปคือหอมชามาก กินกับท็อปปิ้งข้างล่างคือดีเคี้ยวเพลินมากอะทุกคน ใครไม่กินนมวัวเปลี่ยนเป็นนมโอ๊ตได้ แก้วต่อมาพาชอบมาก สั่งเป็นชานมคามีเลียพีชน้ำผึ้ง แก้วนี้ได้เนื้อพีชแบบจุกๆ กินกับชานมพีชคือแบบเข้ากันมากอะด้านบนโปะด้วยพีชอีก 2 ชิ้น ใครสาวกพีชนะบอกเลยห้ามพลาด แค่กินเนื้อพีชข้างล่างก็คุ้มแล้วอะดูดไปคือชาหอมมาก แก้วนี้ดีคนรักพีชต้อง love ไม่พอคนรักลิ้นจี่มาทางนี้ ชานมต้าหงเผาลิ้นจี่ เคยกินชานมลิ้นจี่คือมันอร่อยมาก หวานความเข้มของชาคือดี นี่และชาคามีเลียส้มโอ แก้วนี้ชาหอมมากแต่น้ำหนักเบา กินคือสดชื่น fresh มากอะหอมความเบาสบายลิ้นยกให้แก้วนี้ จัดมาลองอีกสองแก้ว นี่เป็นชาอู่หลงหอมหมื่นลี้ที่มีเจลลี่แบบจุกๆอยู่ข้างล่าง แล้วตัวชาหอมๆ สั่งหวาน 50 คือหวานกำลังดี นี่ทุกคนตักกินแบบนี้ก็ฟินมากอะดูดชาตามเข้าไป หรือจะดูดแบบหนุบๆข้างล่างก็ดี ใครชอบชาหอมๆต้องโดน นี่ลองสั่งชามะลิแบบปกติมาด้วย ชานมมะลิที่ไม่เหมือนที่อื่น ความหอมความชัดของชายังอยู่ กับความนัวๆเข้มๆของนม ทานแบบดูดเพลินๆคือหมดแก้ว เรียกได้ว่าหอมตะโกนของจริง ไปกันตอนนี้มีแค่เซ็นทรัลลาดพร้าว ชั้น G โซนท็อปนะ